นี่ไซส์ 6-7 โลนะครับ ดูน้ำอาจดูเหมือนตัวไม่ใหญ่ในกล้อง แต่ไม่ธรรมดาครับบ่อนี้มีแต่ monster ฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้จัดแพ็คคู่แล้วฮะ Next Gen กับ B1 ฮะ โคมัตสึ PC 200 นะฮะ รุ่น 7 นี่เราติดลายเบรกเกอร์ด้วยนะฮะ จอมทำลายล้างของเรา นี่ก็ฝนตกครับก็มาเหวี่ยงดินนะครับเหวี่ยงดินใน ของคลิปก่อนนู้นนะที่เรา ปั้นคันสระกันแล้วก็เอาดินมาเทตั้งกองกันเอาไว้ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานครับก็ จัดไปซะหน่อย โดนพายุกระหน่ำ กระจายดินฮะ เวียงหนึ่งรับหนึ่งฮะ เละเทะเลย รถไถกับ10 ล้ออย่าได้เหยียมฮะอย่าได้เหยียมขึ้นไปเลย จมแน่นอน เราต้องเวียงกันอย่างนี้เลยครับ มือรับฮะมือรับฮะแคท เวียงมาเวียงมาโคเวียงมาแคทรับไหว นี่รถเราผ่านมา2 ปีแล้วนะครับดูสติ๊กเกอร์แคทเริ่มเป็นสีชมพูด้านบน <laughs> ชมพูแล้วนะฮะ2 ปี แต่ส่วนสติ๊กเกอร์ตรง ห้องเครื่องตรงนี้นี่เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เอาละลองละหิวละหิวละ หิวจระบีแล้วฮะ เสร็จงานนี้ก็แซะแท็กกันมันเลยครับผม ช่วงล่างสกปรกเปื้อนได้ไม่เป็นไรฮะแต่ด้านบนต้องเอี่ยม นะครับบูมอาร์มเนี้ยบตลอดนะฮะจระบีไม่มีเปื้อน ทุกคันนะ ไม่ได้รถแค่รถใหม่อย่างเดียวนะ รถเก่ารถใหม่เราดูแลอย่างดีนะครับ จ้วงเข้าให้จ้วงเข้าให้ ใน10 ล้อแล้วก็หินมาลงนะครับ หินมาลงให้ ทำทางเข้าบ้านอาจารย์เปียกนะฮะรถจอดอยู่นั่น เดี๋ยวเละเดี๋ยวพอแรงนี่มันเซ็ตตัวก็แน่นปึกครับ แน่นปึกแล้วครับเลนตรงนี้ ควงคู่กันมาเลยนะวันนี้แคทโค เป็นไงนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบกริบ แล้วนะครับเอาหินคลุกมาลงไว้ซะ ได้พื้นที่ใช้สอยไปอีกไม่ใช่น้อยครับผม กริบ จบงานนะ ส่วนสระเราเดี๋ยวตามไปดูนะสระเรา ปล่อยปลาอะไรลงไปบ้างนะฮะเดี๋ยวลองตามไปดูกันชมกัน ยังไงรถไถย่ำไปก่อนนะ monster เท่านั้นเลยนะฮะ เห็นหลังกระดงดำๆนี่ใช่แล้วนะฮะกระโห้นั่นเลยครับผม ไซส์เกือบ10 โล ในสระเรามีอยู่ประมาณ60-70 ตัว ก็คละไซส์ครับไม่ได้ใหญ่ทุกตัวนะฮะคละไซส์คละไซส์ ยีสกไทยต่างหาก เน้นแต่ปลาแปลกครับปลาแปลกทั้งนั้นเลยปลาที่หายากพวก rare item ฮะ ยีสกไทยกระโห้ปลาขาวดำปลาม้านะฮะ โอ้เยอะครับเยอะเยอะ โอ้โหดูครับดูไซส์ ดูไซส์ฮะกระโห้ นี่ไซส์6-7 โลนะครับ ดูน้ำอาจดูเหมือนตัวไม่ใหญ่ในกล้อง แต่ไม่ธรรมดาบ่อนี้มีแต่ monster ฮะ กระโดงเต็มเลยขึ้นลอยขึ้นมา ถ้าไซส์10 โลนี่มีอยู่ราวๆ10-20 ตัวได้ฮะ10 กว่าโล10 กว่าโล เนี่ย ในเงาน้ำอะดำๆไม่ใช่นั่นเลยนะครับกระโห้นั่นเลย โอ้ เทเก็บหน้านะ โอ้ไป โคตรบางๆเลย ด้านล่างเป็นหินคลุกนะบดอัดเรียบร้อยนะเก็บ หน้าด้วยหิน38หินเกล็ด นี่เป็นแนวทางเดินนะถนนก็ ปูหินหนาๆหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับเนียนกริบ เรามาเสริมนะเสริมที่มันบางๆ ช่วยมันซอฟต์แฟตๆตรงไหนดินแฟตก็มาเสริม ฝีมือในแอมนี่ไว้ใจได้เลยนะครับผม เนียนๆเลย นี่มันแน่นอยู่แล้วนะครับ มันแน่นอยู่แล้ว10 ล้อขึ้นไปเหยียบก็ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปได้ก็ไปเทด้านในมา แต่ตอนเราดูที่มันดูเหมือนจะบางเราก็เสริมมาหน่อยฮะ กริบเลยนะฮะ เอี่ยมต้องเห็นไหมฮะ เนียนวิบเลย นี่รูปกลับนะฮะ ทำผลงานให้ลูกค้าแต่ละแปลงนี่อย่างดีอย่างงามเท่านั้นฮะ ช่วงเวลาว่างก็จัดการบ้านตัวเองบ้างครับผม ใส่ใบสไลด์นะฮะ ใบเฉียงก็ใส่ตัวเสริมไปก็ทำให้เราทำถนนได้ง่ายขึ้นนะฮะ คล้ายๆรถเกรดนะฮะ ถ้าคนขับเนียนๆก็ ความคล่องตัวก็ใช้ย่อยฮะรถไถฟาร์มแบบนี้ ไม่ธรรมดานะความไว16 เกียร์เดินหน้า16 เกียร์ถอยหลังนะ108เรา ลงเม็ดมาอีกแล้วครับผมฝนนี่ก็เดินย่ำนะครับย่ำละ ช่วงนี้มันฤดูมรสุมฮะเป็นฤดูกาลของเขาแล้วฮะแล้วก็ ต้องทำใจอย่างเดียวแล้วครับ งานรับเหมาถมที่เรานี่กับฟ้าฝนนี่มันสวนทางกันจริงๆ ย่ำ น้ำหนัก108รวมผานรวม คาดหลังก็น้ำหนักก็มันอยู่ราว 4-5 ตันแล้วครับ ไม่เบาเลยนะฮะ ย่ำละ หินคลุกแดงๆแบบที่โดนฝนไปสักห่านี่ขาวเลยนะฮะ ฝนก็จะชะพวกดินบนหินลงท่านด้านใต้หมด โอ้บรรยากาศอย่างดี ชุ่มฉ่ำฮะ อันนี้ดีที่ว่าพื้นเดินเราไปเป็นพื้นแข็งแน่นอยู่แล้วนะครับเราก็เอาหินคลุกมาโรยได้เลยด้านบนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น ดินใหม่ผมไม่แนะนำนะฮะให้เอาหินคลุกมาโรยตอนฤดูฝนอย่างนี้นะครับต้องทำก่อนนะต้องทำช่วงหน้าแล้งนะฮะให้เขาเซ็ตตัวก่อนเข้าฤดูฝนนะฮะ ส่วนมากลูกค้าเราก็จะชอบสั่งหินตอนฝนตกว่าบ้านเละแล้วเข้าไม่ได้เอาหินมาลงให้หน่อย ผมบอกเลยอย่างนั้นนี่คือบอกทำยากนะครับ โอเคผมเยี่ยมละ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฝนตกไล่มาแล้วไม่ไหวแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวเป็นหวัด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่วงนี้คลิปก็อาจจะห่างๆหน่อยนะครับเพราะว่า จอดเป็นหลักครับผม <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับ